จำรวยได้ บ้านเราจนกันนี่ตายแล้วนี่กูกับป้าเนี่ยจนกันมากพูนแก้วกลับไปแล่ปากใต้บ้านเรานุพกก็ตายกันหลายคน
เพื่อ
จนแหละ จนขนาดนักต้องผู้ก่อตาย
กูกูจนว่าคนแกผู้ก่อตายนั้นแล้ว
ใช่
กูกูที่ผู้มาไม่ตั้งชื่อเจียกันนี่
จนจริง
เออ
ตึงไปหาแม่มั่งมา
ไม่
คนเราน้องเปียกเออความกตัญญูต่อพ่อแม่นี่เป็นเครื่องไม้คนดี คนกตัญญูต้องนำไม่เล่ตกไหวไม่ไม้ไปไหนกับคนยอมรับ นายพูนแก้วนี่รักแม่ครับวันที่ที่บอกที่บ้านมาผมซื้อรถตีบกันหนึ่งสามพันเจ็ดเอาไปไหนอ่ะใบความมั่มปั่นเพื่อแม่ ปั่นปั่นขึ้นกวนไม่รอดให้แม่รุ่น ใบความมุนรุ่นเพื่อลูก รุ่นรุ่นแม่เป็นลมกลางกวนเดียนใบความมั่มเดินหาแม่ฮะ ใช่เดินไม่รอดแล้วล่ะแม่ คนเราต้องรักกับแม่จริง เฮ้อการว่าโยกับแม่นี่มีความทุกข์กับข้าวไม่มีก้องไก่ร้อยจากของแม่จริง และปีเอกติดกับข้าวแม่เลี้ยงต้องกินตลอดมึงรักไหมเปียกกับแม่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ มึงไม่รักไหม
ไม่
โอ้นักแล้วเปียกเออมึงกันนั้น มึงไม่รักเลยกับแม่
ไม่มีความรู้สึกไร
เป็นโลกเตะปั่นเปลือมึง
แล้วแม่มีพระคุณครั้นนะ
พอแม่ไม่เกิดแต่มึงได้เป็นคนกูตามแลน ถ้าไม่มีแม่มึงก็ไม่มีชีวิตโยมึงไม่ได้เกิดเป็นคน
แม่นั่นแน่ต้องต้องนึกถึงพระคุณกู
พระคุณกูเปลือแม่เกิดมึงมา
แล้วถ้ากูไม่ออกแกตายไหม ถ้ากูยัยอยู่ในพุงกูเดินอยู่ในนั้นแหละแกโยกเพื่อ เก้าเดือนแล้วกูไม่ออกเคยว่าได้กู แม่ต้องระวังนะ กูอยู่นั่นแหละตายแหละ
จะมีพระคุณไหมอ่ะมึง
มึงกินแล้วแต่รู้กันเลยมีพระคุณพอกับเมื่อนต้องเจอกล้องไม้โหลมั้ง
เดี๋ยวมันดีเปลือ
เอาลูกนี่แหละมีพระคุณต่อพอเห็นถ้ากูเกิด เกิดจากตรงแม่มาฆ่าอยู่เตรียมคอ แล้วพอไม่ว่าเว้ยฮะ กูก็ก้อยอยู่แล้ว
อะไรจำเปรต มึงแลกเปรตเปรตไป
ไม่เกี่ยวกูถือว่าแม่รักพ่อมากกว่ากู
คนยิ่งนั้นก็รักพัวมากกว่าลูกไม่มีมีแต่รักลูกมากกว่าพัว
แม่เรารักพ่อมากกว่า กูจำได้เลยตอนนั้นแม่นั่นเรานอนละเมอใช่ไหมเด็กนอนไรเอาตีนไปเดี๋ยวตั้งบนหน้าออกแกแกยิบสัตว์แข็งมันเนี่ย
แกนักแกแล
เอ็นพอขึ้นย่อตั้งตัวไม่เคยบน ไม่ใช่ขึ้นโยบเล่าแล้วขึ้นไปเล่นโยคะโย
โรมาแต่น้อย
ไอ้เข้มบอกกูทุกทีเวลากูไปไอ้เข้มบอกย่อนะเดียวเอ้ย
มันบอกมึงไอ้เข้มเออ เดี๋ยวเจือเด็ก
มันเล่นเพแหละ
ดีเพได้ของเขา
คนยิ่งนี่กูเบื่อ หันเออคนยิ่งนี่มันหลัก หมายความว่าปากไม่ตรงกับใจ
ปากไม่ตรงกับใจ
เออ กูจำได้เลยแม่เราตอนนั้นพอไปได้เมียน้อย
ตุ้งแม่ดังหลับมีดคมข้าว แม่ว่าพอไม่ได้หรอก
ว่านอนบ้านเมียน้อยจ้ะ
แม่ว่าเฉียดคอให้ตายอ้อง ลูกอย่างอ่อนอย่างเจ้าโชกูเฉียดคอให้ตายอ้องแล้วป่าได้เฉียดป่านั้น
กูว่าอย่าเจียดแม่ต้องซ่านพอ
แม่ว่าต้องซ่านร้อยเฉียดคอให้ตายอ้อง
ทีนี้กลางดึกพอเมาลับมาเลยครานองเององเองขึ้นอยู่บนพุงแม่ กูไม่รับตีกูนอนเห็นอยู่ ตึงกูก้าไปตึงกูคิดแม่กว่าแม่นั่นพอมาแล้วปลื้มไม่เจียดหรอก
แม่ว่าเพื่อ
คอยเจียดต่อคำปลูกดอก
<laughs> คอยเจียดต่อคำปลูกดู
พนันเป้คนใจ
เบลอจุนแล้ว เจ้าแรงบาบาก้าวเหลืองไอ้ไร ถ้าเวลาเขาเกลียดขึ้นมามึงไม่จะอยู่น้อยนะกูบอกไว้นะ
กลัวไรวัดยัง
ไปโยวัด
นั่นนายโยวัดโคมุดเลย
วัดโคมุด
เออ ไม่วัดโคมุดนั้นปลามีกระเราเคเรียบร้อย
วายตำไรอ่ะ
วายร้องในห้องนั่นแหละ
ค่อยร้อง
ลูกเน้น
วัดโคมุด
เออ
พอเห็นปลาเดินฟาดลูกเน้นร้องเพลงเลย ไม่ใช่ไม่รู้ เห็นหลวงพี่ตู้ลักฉันมามา มาแรกขึ้นว่าเห็นถุงมามาตั้งข้างกุฏิ ถ้าหลวงพ่อเน้นจะรออยู่โรงครัว พอล่วงว่าเปลือกกาน้ำร้อนรั่วตำปลือดีเน้นกินดิบสิ ตดแล้วตดตดในกุดอุดไม่ติดเออคอยร้องหลาย หันเพลงเพลงทำไมนี้เออ เราไปเข้าห้องน้ำที่สมาคมตู้เปิดไม่ออก ทำเปลือกกันแล้ว ป่านโรงเดินร้องเพลงมา ตู้ส้วมปิดและอย่าคิดว่าพี่ไม่รักรอสักพักจะได้ไปเอาดอกแจยืนรอก่อนนายหนังจะได้ขี้แน่ไปเอาดอกแจ เพราะโยเตตันสุนทรอยากเปิดให้ขี้ จังละแต่ยังหาไม่ แจยืนคราวก่อนแหละไปเอาดอกเจโยเตตันสุนทร ยืนรอเกือบยี่สิบนาที ไอ้เราก็เจ็บปุ่งขี้ตอนนี้เพราะมันกินส้มตอนไม่กล่าวแล้วแล่ไม่กล่าวแล้วแล่ดอกแจเตตันสุนทรตำปลือบางอ่อนขี้ไหวข้างตู้ บาตูนแล้วล่ะ ลังลง จริง อันนี้ครับน้ำห้าบาท ขี้สามบาท เหี่ยวบาทหนึ่ง